กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
ครับวันนี้ก็นะครับมีการนัดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมกันอีกรอบหนึ่ง นะครับโดยการเปิดฉากว่าเป็นการซักซ้อมการรับมือการรัฐประหารของ รัฐบาลซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้หรอกครับว่าการรัฐประหารเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ยังคงกันยังยังคงยืนยันนะครับจากคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าการรัฐประหารไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นอีกได้เลย คือพูดง่ายๆออกมาฟันธงว่าไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นแน่นอนว่างั้นเถอะ นะครับแต่เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มกว่าๆเนี่ยมันก็นะครับบ่งบอก สถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง นะค่อนข้างชัดเจนว่าเวลาเกิดนะครับ การทำร้ายการเผชิญหน้านะ ก้าวไปถึงการใช้อาวุธปืนยิงกันเนี่ย สุดท้ายนะ คนที่ออกมารับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยแทบไม่มีเลย โดยเฉพาะฝั่งรัฐบาล นะครับเราแทบมองไม่เห็นว่าสส ฝั่งรัฐบาล ผู้ที่มีอำนาจ ในส่วนของรัฐบาลไม่มีใครออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับก็ปัดความรับผิดชอบไปให้กับทางตำรวจซึ่งเราก็มอง อย่างชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับว่าแม้กระทั่งวินาทีที่เกิดเหตุ ไม่มีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสักคนหนึ่งซึ่งฝูงชนจำนวนเยอะขนาดนั้นนะครับเยอะขนาดนั้นตำรวจนครบาลมาให้เขาเรียกว่าอะไร มาปกป้องธนาคารไทยพาณิชย์เยอะขนาดนั้นเอาเข้าจริงๆเกิดเสียงระเบิดดังอื้ออึงตามด้วยนะครับ เสียงปืนกันจำนวนหลายนัดเนี่ย ตำรวจก็ไม่ปรากฏตัวอยู่ในที่เกิดเหตุแต่อย่างใดมันก็เลยมองว่าเฮ้ยเวลาเกิดเหตุเนี่ย ทำไมถึงไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปรักษาความปลอดภัยหรือไป จ้องจะจับแกนนำเนี่ย นะครับเป็นจำนวนหลายกองร้อยเนี่ยโผล่หัวไปเลย นะครับอันนี้ได้ ได้รับข้อมูลการยืนยันจากนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ในสถานการณ์ในวันนั้นจริงๆว่าไม่มีตำรวจ ตำรวจไปอยู่ที่ไหน แล้วกลัวอะไร ประเด็นคือตำรวจกลัวอะไรวันนี้ตำรวจกลัวอะไรถึงไม่โผล่ไป เอาจริงๆถ้าวันนั้นนะมีการยิงกันและเกิดการเสียชีวิตขึ้นมามากกว่าหนึ่งศพหรือต่อให้หนึ่งศพก็แล้วแต่เถอะ ถามว่าอ้าวตำรวจเนี่ยไม่ใช่หน้าที่เหรอที่จะต้องไปดูแลความสงบเรียบร้อยไปห้ามปรามชี้ชัดกันเห็นเห็นในหลายๆเหตุการณ์การชุมนุมตำรวจแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยทั้งที่ยกไปเกือบนะ ยี่สิบสามสิบกองร้อยนะยี่สิบกองร้อยก็ตีว่า สองพัน นาย ทีนี้ถ้า สองพัน นายเสร็จปุ๊บ แล้วคนไปสร้างสถานการณ์ความเดือดร้อนเนี่ยมีแค่ไม่ถึงสิบคนห้าคนเสียด้วยซ้ำ แต่กลับนะครับไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ไปห้ามปราม สุดท้ายแล้วต้องรออะไรรู้ไหมต้องรอตำรวจที่สถานี ที่สน.ตรงนั้นสน.รัชโยธินเข้าไป เพื่อนะทำการ กระชับพื้นที่และจับกุม คนที่มันกระทำผิดมาลงโทษวันนี้ข่าวมันออกมาค่อนข้างที่จะนะฮะสวนกับความเป็นจริงบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้ว ไอ้รองผบชน.ออกมาแถลงข่าวว่าเนี่ยเป็นการตีกันเองเป็นการยิงกันเองของกลุ่มอาชีวะของกลุ่มกาดกันเองกลุ่มภายในก็กัดกันเอง แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ เออจะให้ทำยังไงบิ๊กป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณมีนักข่าวไปถามก็บอกว่าบิ๊กป้อมรู้สึกยังไงเนี่ยมี ผู้ไม่หวังดีเนี่ยเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วเกิดการใช้ความรุนแรงใช้ระเบิดเขวี้ยงไปใช้ปืนยิงไปหลายๆนัดจนทำให้มีผู้บาดเจ็บแต่ยังไม่ถึงแก่ความตายเนี่ยบิ๊กป้อม มีความคิดเห็นยังไงนักข่าวก็ยิงคำถามไปตรงๆซึ่งเป็นคำถามที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้บิ๊กป้อมก็พูดไปโดยไม่ต้องคิดครับอ้าว แล้วก็เขาเขาก็ยิงกันเองไม่ใช่เหรอนะเด็กก็ยิงกันเองไม่ใช่เหรอแล้วจะให้ทำยังไงล่ะก็คุณไปชุมนุมกันเองอะ แล้วสร้างความเดือดร้อนอะ เวลามีคนยิงกันมีระเบิดเขวี้ยงกัน แล้วจะให้เราทำยังไง นี่ <laughs> เป็นไงลูกน้องรองผบชน.กับลูกพี่นี่ไม่ได้ต่างกันเลย ก็แน่นอนล่ะครับถ้าความเดือดร้อนอย่างนี้เกี่ยวกับประชาชนเนี่ยเราก็เห็นได้นะวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวเขวี้ยงขี้กันไปเขวี้ยงขี้กันมาเขวี้ยงกันไปเขวี้ยงกันมาโยนกันอย่างนี้แหละครับก็โยนขี้กันไปโยนขี้กันมาผมถามจริงๆในฐานะที่คุณดูแลบ้านดูแลเมืองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรองผบชนเนี่ย จะบอกว่าไม่ได้ข้อมูลข่าวกรองที่มันชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตำรวจนะ ถูกไหม เวลาจะจับใครเวลาจะจับแกนนำแล้วรู้หมดเขาอยู่ซอกไหนเวลาไหนวันไหนวันที่เท่าไหร่ แสดงหมายจับกันโอ้ทำเป็นสายสืบเนี่ยยิ่งกะยิ่งกะนะยิ่งกะกองโจร คอยซุ่มดู คอยรอคอยดักหน้าบ้านเขารอไปเคาะประตูนะ รอไป ดักหน้าปากซอยมั่งในซอยมั่งหน้าบ้านมั่งไปนั่งเฝ้ารออย่างนั้นนะยังกับซุ้มกองโจร แต่พอเนี่ยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นความเดือดร้อนเกิดจากเนี่ยผู้ไม่หวังดีมาสร้างสถานการณ์แต่ยิงกันเกือบยิงเอาพูดกันง่ายๆนะงานนี้นะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย ถ้าพูดแบบหมาๆมันไปเลยเนี่ยฮะยิงกันไส้แตกอ่ะคุณก็ยิงกันไส้แตกจริงๆก็ผ่าตัดไส้ทิ้งไป ถูกไหมเอาไส้ที่โดนโดนยิงไส้แตกเนี่ยนะครับก็ รักษาพยาบาลกันไปแต่สิ่งที่ประชาชนอยากเห็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะประชประชาชนอยากเห็นการป้องปราม วันเนี่ยตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ปะทุเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงยิงกันไส้แตกใช้ระเบิดกัน แล้วระเบิดในที่สาธารณะพกไว้ได้ยังไงปืนพกไว้ได้ยังไง เออ แล้วตำรวจที่ไปหลายกองร้อยน่ะไปทำหน้าที่อะไรทำไมไม่ตรวจสอบไม่คัดกรองไม่ดูแลประชาชน ไม่ดูแลความเรียบร้อยนั่นคือหน้าที่ของตำรวจบกพร่องกันอยู่แล้วครับหนึ่งห้าเจ็ดกันทั้งกองอ่ะนะครับ แจ้งได้เลยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกันทั้งกองอ่ะคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ เกิดการกระแสตีกลับหรือตอบโต้จากกลุ่มผู้ชุมนุม โดยนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการซักซ้อมที่เขาบอกอะรู้สึกของเพจจากของเพนกวินมั้ง แจ้งไปว่าเนี่ยจะมีการนะซักซ้อม รับมือการรัฐประหาร ที่จะเกิดขึ้น ถ้าเผื่อว่าเกิดการ ต่อสู้เกิดการเผชิญหน้าเกิดความรุนแรงการรัฐประหารเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็คิดไปได้นะครับว่าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้มันมีนัยยะ นะครับพี่น้องไม่ใช่ไม่มีนัยยะนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า พูดไปสื่อสารไปกับรัฐบาล รัฐบาลพูดอีกอย่างตอบอีกอย่างคือเชื่อถืออะไรไม่ได้เลย วันนี้ต่อหน้า พระราชดำรัสของรัชกาลที่สิบก็บอกว่าปราณีปรานอมแต่พอพอรับหลัง ก็งัดมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นมาตราที่เป็นกฎหมายที่ ก็อย่างว่าล่ะครับนะไม่เผด็จการก็เหมือนเผด็จการแล้วเอามาใช้ ก็ไม่รอช้าหรอกครับต่างประเทศเขาก็ประนามกันเอามาใช้ได้ยังไง นะ มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกรอเก้าก็ไม่อยากจะให้ใช้ ประเด็นคือวันนี้เอามาใช้ ประยุทธ์จันทร์โอชาคิดอะไรอยู่ คือไม่ได้ตีรวนหรือพยายามโจมตีรัฐบาลหรือพยายาม ทับถมหรือพยายามจะเหยียบรัฐบาลนะครับแต่ว่าการกระทำของรัฐบาลในแต่ละครั้งเนี่ยนะ ความคิดเห็น ต่อเหตุการณ์ผู้ชุมนุมในแต่ละรอบเนี่ย เขาเรียกร้องอะไรเนี่ยไม่โฟกัสนะครับไม่โฟกัส ว่าเขาจะเรียกร้องอะไร เขาต้องการอะไร ไม่ฟัง พอผู้สื่อข่าวเอาไมค์ไปจ่อก็บอกอย่างเดียวว่า ก็นี่ไงก็บ้านเมืองมันเดือดร้อนนะ ก็ทำกันอย่างเงี้ยบ้านเมืองมันเดือดร้อนมันเลยอยู่กันอย่างเงี้ย ก็พวกคุณอยู่กันอย่างเงี้ย นะสุดท้ายทุกคนต้องเคารพกฎบ้านกฎเมืองนายกรัฐมนตรีเขาว่ากันอย่างนั้น แต่ผมถามทุกคนจริงๆไอ้กฎบ้านกฎเมืองเนี่ย มันบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ แม้กระทั่งคนคุมกฎบ้านกฎเมืองตำรวจตำรวจนครบาลตำรวจตระเวนชายแดนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่มาดูแลเนี่ยโดยใช้กฎหมายอ้างกฎหมายอย่างเดียวพอมีอะไรก็อ้างเนี่ยหมายมานะก็อ้างอ้างอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านให้เขาฟัง อ้างกฎหมายอ้างความชอบธรรมเอากฎหมาย นะบังหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็มาริดรอนสิทธิของประชาชนซึ่งควรที่จะนะครับ ไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นเออไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นคุณจะมาริดรอนสิทธิประชาชนได้ยังไงในเมื่อประชาชนมีสิทธิ เสียภาษีเหมือนกัน มีสิทธิแสดงออกมีสิทธิไม่พอใจมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะล่าสุดคุณเห็นหรือเปล่า นะยาเสพติด สิบเอ็ดจุดห้า ละ สิบเอ็ดจุดห้า ตัน นะเป็นเงินประมาณ สามหมื่น กว่าล้านที่สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม นะนำจับในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สุดท้ายประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่โปร่งใส ถึงความหมกเม็ดในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเอ้าพอประชาชนเขาตั้งข้อสังเกตว่า นะเริ่มเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยาเคพอมาตอนหลังเป็นโซเดียมฟอสเฟตพอประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ก็จะแจ้งจับประชาชนในฐานะตัวเองเป็นรัฐมนตรียุติธรรมโอ้โหคุณดูสิครับ มันมีประเทศชาติประเทศไหนที่มันจะเหมือนประเทศไทย ใครวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เลยตัวเองอ่ะเออเออ นะบ้าบ้าบอบอปั้มปั้มเป๋อเป๋อ นะ แล้วการพินิจพิเคราะห์ข้อมูลในฐานะเป็นรัฐมนตรีคลัง มันก็ไม่เหมาะสมประชาชนก็ย้อนคำถามว่าเหมาะสมแล้วเหรอที่จะเป็นรัฐมนตรีคลังทำอะไรก็ขาดขาดเกินเกินสุดท้ายออกมาขอโทษประชาชนว่าไอ้ที่เปิดหน้าไปอย่างชัดเจนว่าเป็นยาเคเนี่ยนะ นะสุดท้ายไม่ใช่ยาเคก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตัวเองไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ นะเคตามีน นะในส่วนของยาเสพติดประเด็นคือ คุณเชื่อไหม ถึงไม่เชี่ยวชาญยังไงคุณเชื่อไหมอ่ะคุณเชื่อหรือเปล่า อย่างน้อยเลเลขาธิการปปสเนี่ยซึ่งคร่ำวอดในเรื่องของยาเสพติดปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะเนี่ยเขาจะดูไม่รู้เหรอว่าคือยาเคหรือไม่ยาเค แล้วเอานายมาเอานายก็คือรัฐมนตรียุติธรรมก็คือสมศักดิ์เทพสุทินมาแถลงข่าวให้นายให้เป็นผลงานของนายนายก็หน้าบานไปมาสุดท้ายเมื่อเมื่อวานเมื่อวันซืนนายก็ออกมาสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าเนี่ย ขอโทษทีตัวเองไม่เก่งไม่เชี่ยวชาญไอ้ที่มองว่าเป็นยาเควันที่สิบสองอ่ะตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นโซเดียมฟอสเฟตต้องขอโทษด้วยนะมองผิดมูลค่า สามหมื่น กว่าล้านก็กลับกลายเป็นมูลค่าแค่ไม่กี่แสนบาท จบได้ไหมจบได้ไหมถ้าจบไม่ได้ใครวิพากษ์วิจารณ์เอาข้อมูลเดี๋ยวผมตั้งทีมทนายนะทีมทนายของเอ่อกระทรวงยุติธรรมแจ้งความจับเลยนะคุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้บิดเบือนไม่ได้อย่างนั้นเลยเหรอ คุณเอากันอย่างนั้นเลยเหรอ คือคุณทำงานนะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ขาดขาดเกินเกินปั้มปั้มเป๋อเป๋อ แล้วเป็นรัฐมนตรียุติธรรมมันควรเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ ฮะ มันควรมีมาตรฐานที่สูงพอสมควรคุณถึงจะเป็น รัฐมนตรียุติธรรมได้อะอย่างนี้เนี่ยนะคุณเป็น ผู้ใหญ่บ้านคุณยังเป็นไม่ได้เลยอะเพราะคุณทำให้ประชาชนทั้งประเทศเขาสงสัยกับการทำงานของคุณ ถูกไหมพอเงียบกริบพอประชาชนเริ่มนะเริ่มที่จะทักท้วงเลยทำไมมันเงียบก็เริ่มไม่พอใจ ให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เข้ามานะทำการชี้แจง แถกันไปแถกันมาตอนแรกก็บอกว่า นะเป็นยาเคถูกไหมตอนหลังก็ออกมาบอกว่าอะคานิม นะไม่ใช่เคแล้วเป็นโซเดียมฟอสเฟตเอาโซเดียมฟอสเฟตก็ไม่เท่าไหร่นะอันนี้ผมเล่าตามเหตุการณ์จริงเลยนะ พอประชาชนเริ่มถามเข้าถามหนักเข้าถามหนักเข้า ก็บอกว่าอ่ะไม่ใช่โซเดียมฟอสเฟตซะทีเดียวก็เป็นเคตามีนผสมกับโซเดียมฟอสเฟตอ้าว เป็นอย่างนั้นไปอีกไม่เป็นไรรอนายมันมาแถลงรอสมศักดิ์เทพสุทินมาแถลงสมศักดิ์ก็มาแถลงบอกว่ามันไม่ใช่ยาเคทั้งหมดละมันเป็นอ่ามันเป็นโซเดียมฟอสเฟตต้องขอโทษทีผมไม่เก่งผมไม่เชี่ยวชาญ คุณครับในฐานะนะคนดูแลบ้านดูแลเมืองถ้ามาตรฐานการทำงานพวกคุณนะจะต่ำขนาดนี้ถ้าต่างประเทศเขารับผิดชอบโดยการลาออกไปแล้วนะครับ ถ้าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ต่างประเทศเขาลาออกไปแล้ว เอาถูกไหมวันนี้คุณเอาใครมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมอ่ะ วันนี้คุณเอาใครมาเป็นเลขาธิการปปส คนที่มันคร่ำวอดอยู่กับยาเสพติดหลายสิบปีแต่กลับกลายมองแค่ ไม่รู้ว่าเป็นยาเสพติด ไม่รู้ว่าเป็นโซเดียมฟอสเฟตแยกกันไม่ออกเอาไม่เป็นไรให้เครื่องมือไปช่วยแยกเครื่องมือก็แยกไปแล้วว่าเป็นสีม่วงก็เอาก็ดูไม่รู้อีก คุณคิดว่ามันเหลือเชื่อไหม สุดท้ายจับมือใครดมไม่ได้ว่าของกลางไปอยู่กับเขาตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ใครจะไปรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะผมบอกได้เลยนะครับคุณจะพูดยังไงให้มันสวยหรูยังไงเนี่ยคุณจะเอากฎหมายไปไปกดหัวคนที่วิพากษ์วิจารณ์มันทำไม่ได้มันไม่งาม มันไม่สง่างามกับคนที่มันมีอำนาจอยู่ในมือ วันนี้พอใครเห็นต่าง คุณจะไม่แตกต่างกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยอ่ะนิสัยอ่ะ ถูกไหม พอใครเห็นต่างก็ใช้กฎหมายบอกอ้างกฎหมาย บิดเบือนบิดเบือนยังไงอ่ะประชาชนทั้งประเทศเขาก็เห็นตรงกัน นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปถึงชุมนุมขยี้กันเรื่องนี้หน่อย ถูกไหม ประชาชนก็ก็เห็นเป็นเป็นข้อมูลเดียวกันแล้วก็ภาพข่าวคุณหน้าคุณก็หราคุณส่งเสียงคุณก็พูดออกไปลักษณะอย่างนั้นแล้วคุณจะบอกว่าประชาชนก็บิดเบือนได้ยังไงในในเมื่อประชาชนเขาตั้งคำถามในเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้น อีกทีนะ ประชาชนเขาตั้งคำถามในเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้น เขาตั้งคำถามอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเหตุการณ์จริงนะแต่คำตอบคุณน่ะ มันไม่สอดคล้องมันไม่สัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณดูว่าคนถามแถหรือคนตอบแถ แล้วหรือพี่น้องมองยังไงคนถามแถหรือคนตอบแถ วันนี้คนถามก็ถามตรงไปตรงมา จริงไม่จริงคนถามก็ถามตรงไปตรงมาแต่คนตอบอะซ้ายขวาเดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวก็หน้าเดี๋ยวก็หลังพยายามหาช่องลอดให้ได้ พยายามหาช่องลอดให้ได้ช่องไหนที่มันลอดแล้วมันสวยงามแล้วทำให้เรื่องมันเงียบกูก็จะรอดอย่างเงี้ย เออ แล้วสุดท้ายมันต่างอะไรอะว่าวันนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยมันมาใช้กับใครมันมาใช้บังคับกับใคร สังคมหนึ่งนะครับพี่น้องสังคมหนึ่งประกอบด้วยประชาชนประกอบด้วยคน ราษฎรมารวมตัวกันเป็นสังคม สิ่งหนึ่งที่จะให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหา ก็ต้องมีกฎบ้านกฎเมืองก็นั่นก็คือกฎหมาย ถูกไหม แต่ตราบใดคนที่มันมีอำนาจใช้กฎหมายเนี่ย มันไม่เถนตรงแล้วเนี่ย แล้วบ้านเมืองที่เราอยู่กันเนี่ยมันจะสงบได้ยังไง เอาสิเอาวันนี้เอาความจริงมาพูดอะถูกไหมล่ะ บ้านเมืองเราจะสงบได้ยังไงอะ อยู่ๆวันดีคืนดีคนที่ดูแลกฎหมายคนที่มีกฎหมายอยู่ในมือใช้กฎหมายไปในทางที่ผิด ทุกสิ่งทุกอย่างบรรทัดฐานตรรกะต่างๆก็ผิดพลาดหมดอะ วันนี้ประชาชนเขาตั้งคำถามจากข้อมูลลอยๆหรือเปล่าล่ะก็ไม่ใช่ ก็ตั้งคำถามอยู่บนบทบัญญัติเหตุการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้น แต่พอเขาถามคุณก็บอกว่าเขาบิดเบือน ทั้งที่เหตุการณ์ผ่านมาอาทิตย์สองอาทิตย์มันบิดเบือนยังไงอ่ะมันไม่ได้ผ่านมาห้าปีหกปีแล้วทุกคนก็ลืมแล้วเอาเหตุการณ์นั้นมาพูดถึงและบิดเบือนมันก็ไม่ใช่ ถูกไหม เออเจ้านายกับลูกน้องเนี่ยมันเป็นเหมือนกันนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะ แล้วทุกกระทรวงครับวิบัติหมดอ่ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็วิบัติหมดอ่ะคุณจะทำยังไงอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะห้ามปากคนอ่ะมันพูดอ่ะมันไม่ได้หรอกมันเป็นความเป็นจริง แต่ที่เขาพูดไม่ได้ไม่ได้เรื่องส่วนตัวแล้วเขาเอาไปพูดทำให้คุณเสียหายมันเป็นเรื่องของประเทศชาติมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วเขาเอาไปพูดเขาถามคุณคุณก็ต้องตอบเข้ามาในฐานะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมไม่ใช่วันนี้เขาเป็นชาวบ้านแล้วเอาเรื่องชาวบ้านเขาไปนินทาอ่าเราก็สามารถพูดได้ว่าไอ้เนี่ยมันเอาเรื่องคนนู้นคนนี้มาพูดนิสัยมันใช้ไม่ได้ เออมันเป็นคนไม่ดีเอออย่างนั้นนะไม่ว่ากัน ไอ้ชอบพูดเรื่องชาวบ้าน เรื่องตัวเองไม่พูดชอบพูดเรื่องชาวบ้านให้คนอื่นก็เสียหายนะไอ้คนดีก็ไม่พูดกันหรอกแต่คนเลวคนชั่วมันมันชอบเอาเรื่องนะ ชาวบ้านเนี่ยเขาไปพูดให้คนอื่นก็เสียเสียหายอย่างนั้นคุณไปด่าเขาได้ แต่นี่คุณเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนสาธารณะ แล้วการกระทำคุณมันชัดเจน นะ มันเป็นการกระทำที่โดนสื่อเนี่ยนะเขาแพร่หลายข้อมูลไปประชาชนก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามถูกไหมนี่แหละฮะความความยุติธรรมบทบัญญัติของความเป็นธรรมมันไม่